ไอดินโฮมสเตย์
ก็แบบ กินแบบจุใจแบบเน้นๆมากเลยนะคะ ก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์ลักษณะที่เป็นแบบมีคนเดินมาเติมให้ตามโต๊ะเลย ไอดินโฮมสเตย์นะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีค่ะ ราคาที่พักนะคะ ก็จะเป็นแบบเหมาจ่ายรายหัวนะคะ อยู่ที่ 1,500 บาทต่อคืนนะคะ ราคานี้นะคะก็จะรวมค่าอาหาร 3 มื้อ แล้วก็ค่าพาไปร่องแพเปียกด้วยค่ะ อาหาร 3 มื้อนะคะ เมื่อเราเข้าไปนะคะ เราก็จะ ได้ไปกินอาหาร ก็คือกินข้าวเที่ยงนะคะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน น้ำก่อยคือน้ำอะไรคะ เออ
ใช่เราต้องเอานะ
ถ้าไม่มีชูชีพอะพี่ไม่กล้าลงนะ เพราะว่าพี่กลัว น้ำเป็นสีฟ้าเหมือนน้ำทะเล
หรือถ้าใครสามารถไปแบบ เป็นคู่หรือว่าไปเดี่ยวๆเป็นครอบครัวก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือเราไปแบบเป็นคณะกับหน่วยงานนะคะ
เรามาพักที่ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีบริการเสื้อชูชีพนะคะ ตรงนี้ฟรีนะคะ ไม่ต้องจ่ายก็คือเราจ่ายรวมกับที่พักไปแล้วนะคะ
ในบริเวณที่กินข้าวนะคะ เขาก็จะให้เราถอดรองเท้านะคะ เพื่อความสะอาดในบริเวณที่รับประทานอาหารนะคะ จุดนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณเวทีนะคะ ที่ใช้ในการจัดเลี้ยงนะคะ อันนี้ก็เขาก็จะเตรียมสถานที่ ไว้ให้เรา กินข้าวตอนเย็นนะคะ ก็จะมีงานจัดเลี้ยงตอนเย็นนะคะ
โอ้ตรงนึกว่ามีกระจก เอามือผลักไปอย่างเงี้ยนึกว่ามีกระจก เราสามารถเดินข้ามไปได้เลยนะคะ ไม่มีประตูทางออก นี่เราก็จะข้ามอย่างนี้เอ้ยทำไมมันสูงแท้ เขาให้ถอดรองเท้านะคะ เราก็จะขึ้นไปข้างบน ตรงนี้ก็จะเป็นจุดสไลเดอร์นะคะ เนี่ย เล่นสไลเดอร์ลงมา เดี๋ยวพี่กำลังจะขึ้นไป ตอนนี้เราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ ก็จะดูลื่นๆลื่นๆเดินขึ้นก็ระวังนิดนึง ตรงนี้นะคะ บอกว่าน้ำลึก 1.8 เมตร เพื่อความปลอดภัยกรุณาสวมเสื้อชูชีพนะคะ อันนี้เราจะยังไม่ได้เล่นนะคะ เราจะขึ้นไปดูเฉยๆแต่ว่าแบบ ก็ สามารถเดิน ขึ้นไปได้เลยนะคะ แบบ มันชันมากเลยนะคะ เพราะว่าแผ่นบันไดนี่เล็กมาก นี่ต้องเอามือจับขึ้นไป พี่กลัวว่ะ แผ่นบันไดมันเล็กมากเลย ว้าว เราขึ้นมาจุดสูงสุดแล้วนะคะ เราก็มุมนี้ก็จะเป็นทุ่งนา ทุ่งนา หน้าฝั่งนั้นมีภูเขาด้วย เดี๋ยวมาดูภูเขา เดี๋ยวมาดูวิวภูเขากันนะคะ โอ้บรรยากาศสวยมากเลย บ๊ายบายค่ะ <laughs> สวยเนี่ย แต่ว่าแบบ คือน่ากลัว
ของมันน่ากลัว
ตรงนี้น่ากลัวมากเลย <laughs> มันสูง
มันสูงมาก นี่ไงพี่ปอง
เนี่ย ตรงนี้
เนี่ยเราจะใส่อันนี้ลงไปมันจะเป็นเหมือนเป็นสลิงตรงนั้น
อ๋อ
แล้วมันก็จะโหนตื้อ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 แล้วก็ลงไป
อ๋อ ตรงนี้เป็นสลิง โหนลงไป
ใช่นะ
โหนลงไป โหนลงไป
ก็ต้องลงไปตรงนู่น
เนี่ย ดูตรงนี้น่าหวาดเสียวมากเลย มันไม่มีอะไรกั้นอ่ะ
ใช่ดูตรงนี้ไม่มีอะไรเลย
เนี่ย
เสียวมากเลย
บรรยากาศ
นะหนูจับให้ไหม ดีค่ะ โอ้ดูบรรยากาศ
ภูเขาฝั่งนู้นนะคะ เนี่ยวันนี้ฝนตกนะคะ ก็จะมีไอหมอกเยอะเลยนะคะ
อันนี้คือมุมรอบ
เขาบอกพูดดังๆนะคะไม่มีใครได้ยิน <laughs> ไม่มีใครได้ยินกับเรา
ๆอันนี้คือมุม อันนี้คือมุมรอบๆนะคะรอบๆบรรยากาศดีมาก
คือแบบ
นี่ แต่ที่ตรงนี้ดูน่ากลัวมากเลยนะคะที่ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนรอบๆตรงนี้มันจะไม่มีที่กั้น มันจะไม่มีที่กั้นเลย นะอันนี้คือบรรยากาศ ไปฝั่งนู้นก็จะเจอ
เจอพี่เปียกกำลังเดิน
พี่เปียกกำลังเดิน <laughs> ฝั่งนู้น พี่กลับกล้องยังไงคะ
ก็หมุนเลย ก็หมุนเลย
อ๋อหมุน
เออ
อ๋อ
ไปแคปเอาให้มันภาพนิ่ง ไกลไหม แต่มันก็ได้พอดี จุดนี้ก็เป็นจุดสไลเดอร์นะ ทดสอบไหม ไม่ต้องทดสอบหรอก อันนี้คือปล่อยน้ำอยู่ตลอด โอ้ยน้ำไหลเลย ตอนนี้เราก็จะลงแล้วนะคะ ทางเดินน่ากลัวมากเลยอ่ะ นี้เราก็เดินลงมาข้างล่างแล้วนะคะ มีที่เล่นสำหรับเด็กด้วย แต่ต้องใส่เสื้อชูชีพนะคะ เพื่อความปลอดภัย เฮ้ย ไม่ใส่เสื้อชูชีพอ่ะ มันปลอดภัยไหมนะ จะเดิน
ไม่ตรงนี้มันเดินได้ แต่ว่าตรงนี้มันเดินไม่ได้ เนี่ยตรงนี้เดินได้
นี่เราจะเดินลงมาในน้ำแล้วนะคะ งานตรงนี้สามารถวิ่งไปแล้วก็ไปเต้นกระโดดด้องแดงด้องแดงอยู่ตรงนั้นได้เลยนะคะ
อ่า ใช่
ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ นะคะก็จะเป็นร้านกาแฟนะคะไอดินคาเฟ่ เอสเปรสโซ่ ร้อน40เย็น65นี่นะคะ ราคาก็จะประมาณนี้ กาแฟมะปิดเป็นยังไง กาแฟมะปิด80 บาท แล้วฝั่งนี้ก็ใช่นะคะ นี่ เขาเรียกว่ารถอะไร รถราง
รถราง
รถรางนะคะ ที่เราจะนั่งไป ล่องแพเปียก อันนี้ก็จะเป็นรถรางของไอดินโฮมสเตย์เลย เดี๋ยวเราจะเดินไปดูสระบัวนะคะ ตอนที่เราขับรถเข้ามาตอนแรกเห็นสระบัว เรามาเพื่อที่จะมาถ่ายรูปโดยเฉพาะเลยนะคะเนี่ย เหมือนพื้นที่ตรงเนี้ยจะเป็นของเขาหมดเลยนะ ตรงบริเวณแถวเนี้ยเนี่ย เฮ้ย ต้นอะไรเนี่ย ต้นอะไร กินได้ไหม ไม่รู้ต้นอะไรนะคะ
ไม่น่าจะนะอุ้ยเนี่ยลูกมันอ่ะนี่อันนี้คือลูกมัน
เนี่ย อันนี้คือลูกนะคะ ไม่รู้ลูกอะไร
เหมือนอะไรชมพู่เหรอคะ
เฮ้ย เหมือนฝรั่ง นี่ไง ก้นนี่มัน นี่ อันนี้ลูกมันนะคะ ไม่รู้ว่ามันชื่อผลไม้อะไรนะ ค่ะ นี่เป็นพุ่มเป็นพวงนี่เขากำลังปลูกไป มันก็จะไต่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 ไปเรื่อย ขุดอยู่ในสระนี้ไปขายนี่ได้หลายบาทเลย หลายหมื่น
ดอกบัวสวยมาก
คือแบบเยอะมากอะ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะคะ มีควายน้อย2ตัวนะคะ ดีนะคะเนี่ยแดดไม่ออก ถ้าแดดออกนี่จะร้อนมากเลย เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปล่องแพเปียกกันนะคะ แล้วเราก็จะเปียกกันทั้งตัวเลยนะคะ ตูดเราจะเปียกหมดเลย เกิดมาก็เพิ่งได้ยินนะคะคำว่าล่องแพเปียกล่องแพเปียก ไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็เข้าไปดูในอินเทอร์เน็ต มันก็จะมีแบบ อะไรไม่รู้อะที่เป็นแผ่นลอยแล้วก็เอาเรือมาลากเราไปนะคะ นี่แหละที่เรียกว่าแพเปียก เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะ เราจะพายเรือ โอ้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  แต่ว่ามันต้องเอาน้ำออกไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสโม เดี๋ยว
กูจะคว่ำเรือนี่แหละกูไม่รู้จะช่วย
เนี่ย ทำไงจะเอาน้ำออกได้อ่ะ
พี่ต้องลงก่อนเดี๋ยว
มันไม่มีอะไรตัก
พายเรือไปส่งตรงนั้นน่ะ พายเรือไปส่งตรงนั้นน่ะ
มันทำไมหมุนนะ เฮ้ย เกิดมาไม่เคยพายเรือเลยเนี่ย ไอ้ฟ้ามันจะมาคล่อมเรือเราเลยนะระวังเลย เชือกรุดมือ คือแบบ มือแกน่ะ รับน้ำหนักแกไม่ไหว
ตอนนี้นะคะก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะ อยู่ที่หน้ารีสอร์ทนะ เป็นภาพที่ย้อนแสงเลย วันนี้พายุออกแล้วนะคะ เมื่อวานฝนตกทั้งวันเลยนะคะ ฝนตกรินทั้งวัน วันนี้พายุออกแล้ว อากาศดีแจ่มใสนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศตอนเช้า เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในห้องพักกันนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องพัก อันนี้ตอนเช้าก็คือ เราเก็บของเก็บอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ห้องพักนอนได้3คนค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำก็โอเคมากเลยนะคะ แต่เสียอย่างเดียวนะคะ ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ จากนั้นเราก็จะมารับประทานอาหารเช้ากินกาแฟกันนะคะ
ลืมทานข้าวต้ม ข้าวต้มอร่อยนะ ข้าวผัดก็อร่อย อร่อยค่ะ